สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามีประเด็นนะคะที่จะมาถามไพ่กันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอ Random ค่ะ Ivy อยากจะถามไพ่ว่าคนที่เราคุยด้วยนะคะ บางทีเราทักไปอ่ะเขาไม่ค่อยจะตอบนะคะเหมือนกับทักคำหนึ่งตอบคำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไม่สนใจเราแล้วใช่ไหมนะคะหรือว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะทำไมทำไมนะคะเขามีคำตอบให้เราไหมนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันยาวนะคะวันนี้นะคะ โอเคไอวี่ก็แบ่งไพ่เป็นครึ่งหนึ่งนะคะเดี๋ยววี่จะอ่านไพ่นะคะ ว่าเพราะอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะ เคยที่จะยื่นสิ่งดีๆให้ฝ่ายตรงข้ามของคุณเนาะ แล้วสิ่งนั้นนะคะเขาเคยที่จะรับมันนะคะณตอนนี้เหมือนกับ เขาไม่ยอมรับหรือไม่อยากรับมันแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรเขาถึงไม่รับเพราะว่าเขาทำงานค่ะช่วงนี้เขากำลังทำงานหนักอยู่นะคะคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาต้องสู้กับงานนะคะที่เขาทำในช่วงเวลานี้นะคะ เขายังเห็นว่าคุณนะคะยังชัดเจนกับเขานะคะบางครั้งที่เขาไม่ตอบคุณนะคะเพราะว่าเขายังทำงานนะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะก็ยังเฝ้าคอยอยู่นะคะ เฝ้าคอยอยู่นะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะทักไปใหม่เนอะมันจะตอบไหมอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเขาก็บอกว่าทักมาใหม่ก็ได้ก็เขาก็ยังคอยคุณอยู่เหมือนเดิมคอยอยู่เหมือนเดิมเนี่ยแหละคอยอยู่ที่เดิมนี่แหละเออแต่ว่าแค่ทำงานอยู่เห็นไหมล่ะ เขาทำงานบางครั้งเขาตัวเขาเองก็เศร้านะคะ ทำงานเครียดนะคะตอนนี้เครียดกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า ไม่ได้เครียดเขาไม่ได้เครียดแต่ความสัมพันธ์นะคะเขายังชัดเจนกับคุณนะคะคุณอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะคนที่มาที่เข้ามาดูคลิปนี้นะส่วนมากจะเป็นคนธาตุน้ำนะ แล้วคนคนนี้นะคะ ตอนนี้ที่คุณเข้ามาดูอยู่ตอนนี้เขาอาจจะ ป่วยนะคะเหมือนกับไม่ค่อยสบายด้วยนะคะเป็นโรค โรคในช่องท้องอะ่ะแบบ ปวดท้องบางคนปวดท้องนะคะบางคนก็แบบ เอ่ออาจจะมีโรคปอดโรคอะไรที่แบบ ต้องหาหมอนะคะบางเกี่ยวกับทางเดินหายใจก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาดื่มหนักมากช่วงนี้นะคะเขาดื่มหนักเพราะเครียด เครียดเรื่องงานดื่มหนักดื่มหนักมากตอนนี้เขากำลังแบบ ทำงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรรับรับซ้ายจ่ายขวาอย่างเงี้ยคือเงินตอนนี้ก็แบบเครียดเรื่องเงินด้วยเพราะว่าเงินจะต้องหมุนอยู่ตลอดเวลานะคะคนคนนี้นะคะ ดูสิ เขาบอกว่า จะทำยังไงดีเงินที่เก็บไว้อะมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เขาเหลือแค่ก้อนสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้นะคะ จะให้เขามีความสุขเหมือนเด็กๆล่าเริงเหมือนเด็กๆมันก็ไม่ใช่ เขาตัวเขาเองเขาเครียดกับตัวเองมากๆเลยเขาแบบ จะพยายามที่จะใฝ่ฟ้านะคะ หาเงินนะคะคนคนนี้นะคะเพราะว่าถ้าไม่มีเงินเขาก็จะไม่นี่ จะแบบไม่ไหวนะคะไม่ไหวเอาได้นะคะ ตัวเขาเองนะคะเขาคือเขายังคิดที่จะมีครอบครัวกับคุณอยู่นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าให้คุณรอเขาหน่อยเนอะอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแบบ สิบถ้วยสิบถ้วยแบบคว่ำนะคะตอนนี้เขาก็แบบโหแบบมีปัญหาเรื่องเงินหนักๆเลยอะ เขาก็รู้นะคะว่าคุณน่ะคิดถึงเขาแล้วก็เป็นห่วงเขา บางครั้งเขาอาจจะดูนิ่งๆไปคุณก็อย่า กังวลนักเลยอะไรอย่างเงี้ย รอเขาหน่อยนะเขาพยายามที่จะทำงาน หาเงินเยอะๆนะคะช่วงนี้นะคะเขาเหนื่อย เขาจะ สำเร็จแล้วนะคะด้านการเงินนะคะเขาเห็นคุณเป็น คนที่อยู่เคียงข้างเขาเป็นกำลังใจให้เขาตลอดเวลานะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นกำลังใจให้เขามากๆอยู่กับคุณแล้วมีความสุขอยากจะเคียงข้างอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเขาต้องระวังตัวทุกอย่างนะคะบางครั้งถ้าเขาจะคุยกับคุณนะเขายังต้องแบบ แอบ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 คุย เพราะอะไรทำไมถึงต้องแอบแอบคุยล่ะ เพราะเขากลัวกลัวความลับบางอย่างกลัวคนจะรู้ว่าคุณและเขาแอบคบกันเหรอหรือไง มีสัญญาณว่าคุณทั้งสองคนแอบคบกัน เขารู้สึกเครียดนะคะกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เครียดมากๆเหนื่อย บางครั้งเขาก็แบบ เออ เศร้า คิดไม่ตกนะคะเขาก็คิดไม่ตกเลยเรื่องคุณนะคะ รออีกไม่นานนะคะเขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณ และเขาจะมาบอกอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ให้รอสักครู่ ตอนนี้เขาปวดหัวมากปวดหัวเรื่อง งานเรื่องเงินนะคะ บางครั้งอ่ะความรักของคุณและเขายังต้องหลบหลบซ่อนๆอยู่เขาก็เลยยังคิดว่า มัน มันเหนื่อยมันหนักไหมกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เขาจะพยายามนะคะสู้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คนคนนี้นะคะจะมี จะแบบสู้มากๆเลยนะคะกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะให้แบบ เหนื่อยหนักแค่ไหนนะคะเขาก็จะสู้ เขาจะสู้ เพื่อที่จะ เป็น ราชา สู้เพื่อที่จะได้เป็นคนดีๆสำหรับคุณ สู้ เพื่อที่จะได้อยู่กับคุณจะได้ใช้ชีวิตคู่กับคุณ จะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณ ตอนนี้เขากำลังจะได้เงินนะคะ กำลังมองหา ทุกอย่างที่ทำและได้เงินน่ะเขาพยายามตรงนี้อยู่ ให้คุณรอเขาหน่อยนะคะอย่าเพิ่งแบบ ไปด่วนตัดสินชีวิตเขาอย่าเพิ่งไปด่วนแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอะ ที่ไม่ตอบคำถามที่ไม่ ไม่ตอบไลน์หรือตอบช้าหรือโทรไปไม่รับอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้อยู่กับคนอื่นนะ คือเขาทำงานยุ่งเครียด อยากจะมีฐานะที่มั่นคงอยากมีครอบครัวที่ดีอยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป และไพ่ใบสุดท้ายบอกว่า ต่อไปนี้นะ เขาจะเข้ามาหาคุณแล้ว เขาจะเข้ามา คุกเข่า มอบความรักความสัมพันธ์ให้คุณ ในไม่ช้านะคะ คุณโชคดีจังเลยค่ะ คุณโชคดีนะคะที่มีความรักครั้งนี้นะคะ เขารักคุณมากๆเลยนะคะบางคนถ้าเกิดยังไม่ได้ถึง ไม่ได้ถึงการที่จะแบบเป็นครอบครัวกันเนอะแบบว่าเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็กำลังดูใจคุณอยู่นะคะวิจะสรุปให้ เขากำลังดูใจกันนะคะและเขาพยายามที่จะสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะคะสร้างแบบ สิ่งดีๆให้ตัวเอง ต้องการที่จะมีคุณเคียงข้างนะคะ ขอให้คุณนะคะโชคดีนะคะ คุณโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปวิดีโอ ไอวี่นะคะ เป็นคลิปวิดีโอ random นี้นะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณ และคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ วี่ขอให้คุณนะคะ มีความสุขนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ แล้วเจอกันกับไอวี่ใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามไอวี่นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย ขอให้คุณโชคดีค่ะ